สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมมีกระสุน เจ็ดจุดหกสอง มาให้ชมครับ เป็นกระสุนที่ใช้กับปืน เอ เค สี่เจ็ด นะครับ หรือ อาก้า กระสุนจะใหญ่กว่า ห้าจุดห้าหก ครับ แต่แรงปะทะของกระสุน เจ็ดจุดหกสอง จะสูงกว่าครับ แต่แรงทะลุทะลวงสู้ ห้าจุดหก ไม่ได้ครับ ลูกใหญ่ครับ เน้นๆ แรงครับยิง ผมเคยยิงมาหลายทีครับ แรง ยิงสนุกครับ ลูกใหญ่ๆครับ สวยๆ มันเป็นกระสุนของอาวุธสงครามครับ ห้ามมีไว้ในครอบครองครับ อันนี้เป็นของหลวงครับ ผมขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ